สวัสดีครับ ก็มาพบกับผมนะครับ รายการ Moro Gamer วันนี้ก็มารีวิว Chinese Kitchen Knife นะ ก็คือเหมือนกับมีดอิโต้นั่นเองนะฮะ มันเฉาะหมูได้จริงหรือเปล่าฮะ ก็ลองดูฮะ
จ้าไอ้สัส
<laughs> โอเค นี่ก็
ไก่ไอ้สัส
คือมีดอิโต้นี้ก็คือมีสาม คือรวมๆแล้วก็คือมีสามไอ้สามอิโต้นะ ก็คือแบบเอาคือมีฟันได้ แล้วก็ป่าได้
โอ้โอ้
อย่างเงี้ยฮะ
เหี้ยตกใจดูดิ
เอา
คือจริงๆจริงไอ้เลือดเลือดเท่าไหร่เลือดเท่าไหร่
ยี่แปด
คือถ้าหันหลังเนี่ยครับ หันหลังเนี่ย damage จะไม่ค่อยเยอะ แต่ว่าถ้าลองหันหน้า ไหนหันหน้ามาทางผมนะครับ เข็ด
ไปแล้วสัส
เข็ด เงยเงยหน้าเงยหน้า
ไปเลยนะทีม
นี่ฮะ เห็นไหมว่าหนึ่งครั้งนี่ตายนะฮะ เออคือผมคล่องอย่างหนึ่งครับ ไอ้เลือดยี่แปดเนี่ย ไม่ตายสักที โอเค ก็ นี่ก็คลิกซ้ายครั้งหนึ่งไหนมา มายืนนะครับ ผู้ช่วยครับ ยืนยืนหน่อย คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนี่ ที่ตัวนี่ เนี่ย เงยหน้า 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 มึงก็เงยเกิน โอเค คลิกซ้ายครั้งหนึ่งนะครับ ที่ตัวนะ นี่ครับ หลับนะ เฮ้ย เอ้ย ไอโก้โก้มานี่โก้มานี่ แล้วดูที่คลิกหลังนะ คลิกซ้ายที่หลัง อยู่เฉยอยู่เฉย ก็หลับนะ
เฮ้ยลอง
คลิกที่ คลิกที่ขา ถาขาดูนะ เห็นนะ เงยหน้า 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 เลือดเท่าไหร่ฮะ
หก
ยี่สิบหกครับ
เออ
เลือดเหลือประมาณยี่สิบหกนะ
ทีมทีม
ฮะ
ถ้าฉันเดินถอยหลังเดินตามอย่างเงี้ยนายลองฟันดูดิทุกครั้งเราเวลาเราวิ่งไล่นายเนี่ยเราฟันนายไม่ค่อยเป็นไรเลย
อ๋อ เออ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวเดี๋ยวโก้โก้ลองเดินมาดีกว่า เพราะเราเป็นตากล้อง เดินเดิน
ทีมดิ
เดินไม่ดิ เดินไอ้
ตายวะ
ไอ้ไอ้งับร้อน
เรื่องเมื่อไหร่มึงจะฟัน
อ่านี่นะ
อืม
เฮ้ยไม่ลดไม่ลด
เห็นไหม หลังไม่ลดนะครับ เดี๋ยวอีกรอบ
ถ้าวิ่งตาม
นี่เอ็งหยุดใช่ไหมเอ็งเดินแล้วหยุดใช่ไหม
เก็บ ถ้าเดินไปเรื่อยๆถ้าคนวิ่งไล่ฟันหลังเนี่ยจะไม่ลดเลย
คือถ้าวิ่งวิ่งได้ฟันหลังนะ ใช่ไม่ลด
แมทลองเดินดูดิ ไปไกลๆดิ
โอเค เดี๋ยวนะ อ่ะ วิ่งวิ่งวิ่ง
หยุดบ้างดิเฮ้ย โอ้โห
มึงวิ่งตามมึงไม่ทันหรอกจริงๆ
ไอ้สัตว์
นี่ เอาไอ้เหี้ย น่าเห็นไหมครับ ครั้งที่สอง ครั้งที่สองไม่ได้เอไม่โดนนะฮะ
Chain Slugger. Chain.
ลองสู้กันดีกว่านะครับถ้า
ไป
ตาย
ถ้าหนึ่งหนึ่งลุมสองหรือว่ามันมันจะได้เปรียบจริงหรือไม่ครับลองดูครับมามาที่เลนเลนทางซ้ายดีกว่ามา
เล็กน้องซ้ายมันอยู่ไหนวะโกหรือเปล่า
มึงดูทางนี้สัส
อ๋อได้ไง
อยู่ทางนี้
โอเคเฮ้ยคนคนละทางเอ้ยไม่ใช่คนละทางทางเดียวกันดิ
เดินทางตรง
อ๋อ
ไปไป เฮ้ยเรา เอ็ม เจ็ด พวกนายมี เอ็ม เจ็ด หมดเลยฮะเนี่ย
อ่ะฮะ
เออเออไม่เป็นไร โอเคโอเค โอเคนะครับคือคลิกซ้ายครั้งเดียวนี้หลับแน่นอนฮะ ไป
Chain Slugger.
นะครับคลิกซ้ายคลิกขวา เฮ้ยนี่มัน
โปรดขยับขาเธอเป็นรูปตัว M R ออกช้า
ขยับขาให้เป็น ตัว เอ็ม แอตแทกมาแบบเหมือนทหารสามร้อยนะ assassin อะไรประมาณนี้สามพันไม่เหรอ
ไอ้สัตว์ไหนบอกว่าอย่าป่า
เฮ้ยไม่โดน
ไม่ป๋าไม่ได้ป๋ากดผิด
มึงเห็นไหมนี่มีดลอยอยู่เนี่ย
โอเคนะครับสองคนนะครับถือว่า สูสี
สูสีคู่
คือ
เออ
คืออันนี้ก็หลับแล้วนะ อันนี้ก็
Headshot.
สัมผัสใหม่แห่งการนอนนะชุดเครื่องนอน
ไอ้เหี้ย ถ้ากูตายทำไมมึงต้องตายเป็นเพื่อน
เฮ้ยมาที่เดิมนะ
ลูกาลิโอ
โอ้โหเฮ้ยแฟนโอ้โห
เฮ้ยเก็บมีดได้ป่าวะ
มันเหรอเหรออือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรอะไร เอ็ม เจ็ด เหรอ เอ็ม เจ็ด เหรออยากนอนใช่ไหม
เออเอ็มเจ็ดทำไม
อยากนอนใช่ไหม
ไว้ตก
อ่าอยากนอน เพิ่งนอนใหม่ รถตาตินอ่ะไม่หลับ
โอ้ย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 
เลย
เก้าไอ้ปาระเบิดควันพิษ
เลื่อนรถหนึ่ง อะไร อะไร
ไม่ฟันมันไม่โดนวะ
อ้าวตก ฉลาดนะ เนี่ย
เออ
Headshot.
อ่าครับ
โอเคนะครับสับสับจริงนะเล่นจริงเจ็บจริงตายจริง
<laughs>
หลับจริง ลองหนึ่งหนึ่งฮะ ลองกะถ้ากะเอ้ยโกโกอยากโกอยาก
อย่าแย่งเก่งกว่า
รถรถ
อ่าอ่าห้ามห้ามปลาห้ามปลา
เอออุ๊ยอะไรไกลไป
ห้ามปลาห้ามปลา
เออเอ้ยอย่างไกลอ่ะ
อืมนี่ก็หลับนะ ก็ถือว่าไกลอยู่นะเอามาครับคุณโก้ครับ เฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวขอขอนับก่อน มาสามสองหนึ่ง
Chain Slugger.
เอ้าโก้
โอ้ทำไมข้านอน
มา
ไหนโคตรลับ
ข้า ได้ฟีลลิ่งขนาดนี้
มาครับสัมผัสใหม่แห่งการนอนชุดเครื่องนอนสดตีน
ต้นตีน
อุ้ยเฮ้ยอย่าปา
อ้าวไม่ได้ปลาเหรอ
สัมผัสไหมแห่งการนอน
ไม่ไม่ขอขอหนึ่งหนึ่งก่อนขอหนึ่ง
ครึ่งนอน
อ๋อเหรอฮะ
หนึ่งก่อนอุ้ยอุ้ยอุ้ย
โอวันติน
มา
เฮ้ย
อันเดียวอันสุดท้าย
โอ้ย
ระลึกถึงพ่อแม่
ไอ้เหี้ยนี่โหด
เกี่ยวอะไร
ไปอ้าวตาย โล นี่ของบอลหลังมึง
อ่าโอเคก็
เอ้าอีกทีม
มาครับมาครับเราจะหลอกหลอกไก่นะ
หลอกเหรอ
อะไร
หลอกเหรอ ฮะ
มาอ้าวมินิเอ็กซ์ อ้าว
เออ พุทธ
Chain
เออ
มีดบังตอปี
Slugger.
สัมปะโตอะระหะโต
โต้เหรอ
อ่าอันไหนแรงกว่ากัน
สัมมาสัมพุทธะเอ้ย
Chain Slugger.
ฉลาด
<laughs> โอ้โหผมชนะเหรอฮะ
เออ
แหมกุ้ยกดผิด
แน่นอน
Chain Slugger.
อ๋อ
Headshot.
โอ้โอ้ลูก
อ้าว
ไปเลยข้างนู่นนะข้างบนน่ะ
ได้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 
เอาโคตรไกลเลยมึงจะปาโดนกูไหม
อย่างเงี้ยเหรอ
มันไม่ใช่ตรงนู้นนู่นตรงนู้นไกลๆสุดๆเลย งอยังไงก็ไม่โดนหรอก
โอ้โห
โอ้จากมุมไปมุมอะ
อืมมาดิ
โอ้โห
ยังไงก็ไม่โดนข้าหรอกข้าจะตลอดไป
ไอ้เหี้ย
<laughs> อ้าวทำไมข้านั่นได้เฮ้ยยังไงเขาเจ้าข้าข้าไม่ได้หรอก แล้วเจ้าข้า
เอาเนื้อหนึ่งเดี๋ยว
ฮะ
ขอลองก่อน เฮ้ย นั่น
อ้าวไอ้สัตว์เหมือนเดิมไม่เป็นไรเลย
หัว อ้าวกำ อ้าวเฮ้ยหมวกหลุดปะวะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้สึกว่าหมวกแป๊บนึง
หมวกหลุดด้วย
เดี๋ยวนะขอขอไปดูหมวกก่อน
หมวกจะหลุดแต่ไม่เป็นไรเลย damage ไม่หมดลืมอ่ะ
เดี๋ยววะไหนวะ หมวกมึงหลุด
อืมหมวกหลุด
โอ้โหมันทำไมมันหัวมันไม่แตกวะเออไอ้เหี้ย
<laughs>
อุตส่าห์ปาโดนอะ
เฮ้ยไม่ได้แดกเขาหรอกอ้าว อ้าวปลาเบ้าที่เราชอบเอง
โอ้ยโอ้ยเลือดเหลือร้อยเลือดเหลือร้อยเยอะเยอะ
อ้าวท็อปท็อปมาทำไมท็อป
เฮ้ยเฮ้ยท็อปท็อปโอ้สามคน
ท็อปท็อปเขากำลังแสดงหนังอยู่ท็อป
เฮ้ยมาดิมาดิสามคนลองครับสามคนนะใครจะไป
โอ้
รู้
สามคนสามคนสามคน
มาครับมาครับอ้าว
สามคนไอ้มาสิสามคน
เฮ้ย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 หายไปไหนคนนึงห้ามปลานะท็อปท็อปห้ามปลาโอ้
ทำไมเสียงมันรู้สึกเซ็กซี่จังวะ
อะไรอะไร
เออกำลังกำลังซาดิสเลยเนี่ยเออไอ้สัตว์ไม่ตาย
เฮ้ย <laughs> เฮ้ยมึงโอ้โหดักสองเลยเหรอเฮ้ย
มาดิ
อ๋อไม่
อ้าวเอ็มเจ็ดแล้ว
Headshot.
ฟอกลูกนี้ก่อน
โอเคครับสสองคนนะ
ทำไมนางน้อง
เฮ้ยเฮ้ยไม่ตายวะ
ตัวเราเก่งจังเลยอ่ะ
เก็บลองดูครับ สัมผัสใหม่แห่งการอ้าว
หลุด
สัมผัสใหม่แห่งการนอนไปแล้วเหรอ
อะไรท็อปท็อปอยากโดนเหรอเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อุ๊ย เอ๊ะทีมทีมทีมกูหลุด
Chain Slugger.
<laughs>
ทีมทีม หลุดเน็ตตัด
เออใครตีว่าไม่รู้สึก
ทีมทีม
ไม่รู้สึก ใช่ไหมฮะ
ทีม
เฉยเฉย
รู้สึกจะหลุดเพราะว่าเน็ตตัด
กรรม
เฉยเฉยๆไอ้ทีม มึงตีโดนไหมเนี่ย อ่ะนี่ก็ไม่โดน
Chain Slugger.
อ้าวกดขยับท้าย
<laughs>
อะไรอะ อันเด็กยิงอะไรอ่ะอันแน่มีสู้มีสู้เอาไปสักนัดอ่ะอีกนัดหนึ่ง อีกนัดหนึ่ง เอาไปรู้ๆเอาไปรู้ๆอ่ะ หาผัว หาผัว หาผัว